สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี สบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนที่ติดตามรับชมพี่น้อง ห้ามหน่อยก็นอนอยู่ในพี่น้องเอ้ย นอนแล้วช่วงนี้ เดี๋ยวสวยๆเสียวเพิ่นออกมาข้างนอก เพราะว่ามันร้อนแล้วเด้ อากาศก็เริ่มร้อน แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอากาศเย็นอยู่พี่น้องเอ้ย และสวยๆพู้นแหละพี่น้อง นี่กำลังต้มน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำฮากไม้ ยาฮากยาอะไรพี่น้องเอ้ย บ่าวดาวเพิ่นกำลังหั่นเนื้อพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ก็แม่ย่าออกมา
เบิดเรื่องแล้วพี่น้องเอ้ย งัวเสียบ่เห็นบาดนี่
บ่เห็น
บ่เห็นเลย
เฮาคิดว่าแม่ย่าเห็นแต่ว่าเนี่ย เราก็จนนอนบ่หลับ เราก็เครียดแล้วว่า หางัว
ก็ฮอบที่ฮอบแดน
เลาะไปทั่วเราก็ได้ เสียไปเสียเบิดฝูงหั้นนะพี่น้อง ไปเบิดทั้งแม่ทั้งลูกทั้งเต้าบาดนี่
เบิด
จักสิอยู่ทางใดนี่ บ่าวดาวเพิ่นก็กินข้าวแล้วก็สิไปหางัวพี่น้องเอ้ย ฟ้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
งัว 10 ปลายโต
งัว
จักมีฮูปมันหรือบ่ บ่มีฮูปงัว มีฮูปยังว่าโพสต์ไปในเพจฮูป
ถ่ายเบิดฝูงบ่ เฮาเห็นอะไรในโทรศัพท์นั่นเด้ เอางัวเขาเคาะ ไผเห็นสิแจ้งให้เด้อบ่ โพสต์หางัวบ่พี่น้องเอ้ย กำลังสิมาลาบเนื้อพี่น้อง พ่อปู่กับแม่ย่าก็ออกมากินข้าวแล้วก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปหางัวต่อ ขี่รถลงใต้พู้นแล้วก็ได้ ก็ไป บ่าวดาวก็สิลัดไปทางนี้พู้นเนาะ ขึ้นโคกนาพ่อใหญ่บุญเหลืองบ่ ไปเลย ยามอยากเสีย บัดนี้คันเห็นนะพี่น้องเอ้ย ผูกจนบ่ายพู้นแหละ
บ่ายก็บ่ปล่อยนะ
แต่ว่าปีกายนี่บ่ได้เสียได้ เพราะว่าเราผูกไว้
แต่เก่าเขาก็ปล่อยมาหล่อมมาหล่อมมันจัง มันมาผิดอัน เฮาบ่ได้บอกได้กล่าวนะ
พระแม่ธรณีเนาะ
เจ้าแม่ธรณี ตามความเชื่อเนาะเนาะ เอามาผูก ผูกอีเหลือง คือว่าแต่เก่าผูกอีเหลืองแล้วมันก็โค้งมาคือเก่า
เชือกยาวอยู่
ยาวเสือก
นะ มันขาดไปยาวเติบอยู่
ประมาณ 2 วาบ่
โอ้ สิบ่ของทางใดบ่
จังว่านี่แหละ หากมันบ่มีปูด ตัวมันขาดไป มันหลุดลุย มันลุยไปเลย
ขาดมันก็เสีย ทางเบิ่งพี่น้องเอ้ยสิบ่เห็นอดีบ่เนาะ
จังหวะนี้
มากะเสียได้เมื่อวานนี่ บ่มาเมื่อวานนี่เนาะ ทางเบิ่งอีกมื้อนี่กำลังไปเบิ่งอีก ไปหาแล้วพี่น้องเอ้ยจะเสียอะไร เอาเองก็ยังคิดตำงัวเมื่อคืนนี่โอ้ยไปอยู่ทางใดเด้ อันลุกมาช่วงเที่ยงคืนดีใจเลยว่างัวเจ้าของมา ตื่นเช้ามาไปเบิ่งแต่เช้าๆ ไปเบิ่งเพราะว่าบ่แม่นงัวเจ้าของโอ้ งัวเขาเจ้ามานอนแฮม แต่งัวเฮาก็อยู่บ้านทางบ้านใหม่นั่น งัวทาแม่นะทางบ้านใหม่ก็เสีย เสียดุได้นั่นทางนั้นน่ะ เป็นไปไกลเพื่อมันสิมา 7-8 มื้อ บ่คิดว่ามันสิกลับมา ลองเบิ่งเถื่อมันกลับมาเองก็ได้
อันนี้ยังว่า อันนี้นั่นบ่มั่นใจว่ามันสิกลับบ่เพราะว่าจักมันสิเข้าบ้านหรือสิอยู่ออกหน้า
จากพังเบิ่ง
ตอน
เป็นได้สองทางบ่ ลงมาเก็บเอาผักพี่น้องไปกินกับลาบ เข้ามาเบิ่งสวน โอ้ผักสลัดเฮาก็กำลังติดได้ค่ะ ยาเทศน้ำไม้ปลูก ไว้ เก็บผักแตงไปกินน้ำแรงกัด น้องเนยต้องมากิน กินซุมื้อเพิ่นเอามา จะเพิ่นมา มันก็แล่นบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง แตงกะเด้ ไว้เนาะกินกับลาบสิ ทางนั้นก็มีอยู่ เด้ แกนอ่อน แตงน้อย ผักเขาก็ เก็บไปกินนำ ผักหอมป้อมนะพี่น้องงามบ่ ปลูกกินเองปลูกไว้กิน ผักชีก็งาม แกงใส่ อันชนีก็แสบด้วยผักชี ผักบุ้งกำลังวิดเพียโอ้ยกินกับหมูกระทะเด้ เก็บผักกาดไปกินกับลาบก่อนพี่น้องเอ้ย ผักกาดนี่แซ่บได้ เฮาเป็นคนหนึ่งที่มากิน งาม แก่หลายกะผู้ใดลกดูได้พี่น้องเอ้ย ใส่ลกเอา ลกเอาเลย งามดีเนาะพี่น้อง หอมบัว มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้ก็เลยได้ปลูก สิเป็นหัวให้อยู่บ่ บ่ฮู้ ปลูกไว้ ถั่วกำลังสิเป็นเด้ กำลังลาบพี่น้องเอ้ย
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ลาบก้อยขม ก้อยขม แซ่บๆนำกันพี่น้อง ก็สิไปหางัวต่อพี่น้อง จักสิไปทางใดล่ะ ยังเดินทางไกลเติบอยู่ บ่ายพุ้นสิได้ลงมาบ่าย คันเห็นไวก็ลงมาไว แต่เก่าก็บ่สอดอกพี่น้องเอ้ย มาสอช่วงนี้แหละ ช่วงขายงัวแล้ว แล้วเขาเจ้าล้มงัวนี่นะ แล้วก็เป็นไป งัวก็มีแต่อยากไป สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาได้กินข้าวนำกันเด้อ เบิดสุผู้สุคน มาห้ามนอนพี่น้องเอ้ย มาลามากินข้าวนำกัน
กินได้ก่อน ขึ้นโคกอะไรพี่น้อง เลาะตามทุ่งแล้วแม่งลงไป โอ้ ไกลเติบ
บ่เห็นเนาะ
บ่เห็น บ่เห็นก็โง่มาก งัวนะย่านมันบ่ไปไกลถิ่นงัว
เราบางไหวแล้ว โอ้ยนะ ไม่เคยขึ้นง่ายเกินเนาะ ไม่เคยขึ้นในทางงาน
ที่มันเข้าบ้านก็มันสิอยู่แถวถงแถวนั้นแหละ นอนนำงัวคนอื่น
อืมสิหาเบิดทุกซอกเนาะ
ก็บ่แน่คือกันเด้ เถื่อมีแนวอยู่ไปก็ไปไกลได้คืองัวเบาเทินโอ้ย
ได้มืออยู่ที่ว่าสิบ่เห็นเนาะ
โอ้ย จุค่อยหาตอนนั้น หากันเท่าใดมื้อจนเป็นเดือนเดือนหนึ่งเต็มๆ
จะว่าบ่เห็นอันนั้นเนาะ หมดความหวังแล้วครับ ไปเบิดฟูงอยู่แล้วเนาะ ว่ามันจะโตหมดแล้ว
10ปลายคือกัน
อืม ชาวบ้านหาซอยจนว่าเนาะ
อืม
ก็ได้นำรถ พี่กายหรืองัวไปงัวหรือกล้วยเสีย
เอาคนไม่นิ่งเนาะคนไม่นิ่งเนาะ
อืม เหลือไทยไปหรอก ขึ้นก็ มันเขาแรกแล้วเขามาไล่กล้วยแบบ
อืม เขาไปเซเว่นเพื่อเขาไปรถหากล้วย
อืม มันคือบ่เห็นปล่อยมา คือมันนอนแฮมเลยงัวเขาค่ะ กับงัวอะไร งัวหกเจ็ดโต มากินผักแล้วอะ
งัวเล็กหน่อยเมื่อไหร่บ้านอย่างเงี้ย
เมื่อบ่
มันเคยมานอนประจำเรื่องว่า
เข้าจะไปถึงยัง อากาศเหนือขั้นได้นะ ขั้นบ่ได้แต่พักซี่ บ่แม่น คันเป็นผักกระแสบตรงนั้นพี่น้องกินกับหยังไง ยามหน้าก็สิบ่ได้ปลูกมันฝนตก
มันตกมันกูด น้ำท่วมนะ
น้องเขาแม่นบอกว่าคือบ่ปลูกผักกินเอง ปลูกไว้ยามแล้งพี่น้อง น้ำฝนเหมือนมันบ่คือน้ำกรุงเทพ
ไผก็บ่นิยมปลูกยามฝนนะ ปลูกได้แต่พวกผักเสริมแหละ
เป็นฟาร์มพุ่นเขาเฮ็ดนามูล เขาปลูกขายเป็นฟาร์มพุ่น
ไปฟาร์มก็จริงนะยามฝนแต่ว่าเขามีผายาง ผายางมุงบ่ให้ฝนตกใส่
นั่น
พอผักถืกฝนหลายมันก็ ตาย
คือประกาศหนึ่งก็ไม่ได้อะ เดี๋ยวปลูก เปื่อย ฝน ถ้าวานยามฝนเด้อค่ะ เปื่อย ปลูกได้แต่บักแตงบ่ แตงก็ต้องคูนๆนะ แตงข้าวโพดปลูกได้แล้ว
ปลูกกันได้อยู่พวกผักหอมผักหยังแต่ว่า ผัก หวานจำโพดสูง
พวกมันหุ้งห้างบ่ยังฮะ
พูนคืออยากกินนะปลูกคันน้องใหม่ เฮ็ดหัวไว้
มันหุ้งนะ
ที่งาม
อืมอืมฮะ ได้ต้นเดียวมันก็ได้ต้น
แล้วก็จะสิไปเลาะเลย
ไม่ได้รับการเดือดฮะ
ห่อเขาไปเหรอ เอาจีชิ้นแห้งเท่ากูแล้ว ยังบ่เห็นกัน
มาเก็บใส่เครื่องข้าวเขากันได้ลงไป ไปที่เราเหี่ยวอยู่ บ่มีเวลาให้กินแล้ว
มานอนแถวนั้นเด้อ
ดีมาพี่น้อง พักไปใส่กระซ่าใหม่เด้อ น้ำก็ปล่อยให้แม่กับ พ่อกินข้าว ไปกินโอวัลตินเลยเนาะ โอวัลตินกินได้อยู่ติ พบกันใหม่คลิปหน้าปะลุงขอบคุณหลายๆเด้อสำบายด
ไปเลยพี่น้องเอ้ย สบายีดี